จุดต่อสายลายด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตเมนกันดูด RCBO ใบนี้นะครับจะเป็นตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตขนาด หก ช่อง ต่อไปเรามาต่อใช้งานตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันเลยนะครับ เบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่ว RCBO แบบ สอง โพล มีคุณสมบัติครบทั้ง สาม อย่างในตัวเดียวกัน ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และยังป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ ขาตัวนี้นะครับก็จะล็อกเบรกเกอร์ ดันเข้าไปเลยนะครับ ก็จะล็อกโดยอัตโนมัติ เบรกเกอร์ลูกย่อยทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับ เบรกเกอร์เมน RCBO เบรกเกอร์ลูกย่อย busbar ground และ busbar neutral นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานสายไฟภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันเลยนะครับ สายต่อหลักดิน สายสีเขียวมาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตร จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar ground สาย neutral สายสีฟ้าออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้า busbar ground จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar ground สาย neutral นะครับจะมาผ่าน busbar ground สาย neutral นะครับออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นขั้ว neutral ด้านขวาก็จะเป็นขั้วลายนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดต่อสายลายของเบรกเกอร์เมน ด้านซ้ายก็จะเป็นสาย neutral ด้านขวาก็จะเป็นสายลายนะครับ สายต่อหลักดินสายสีเขียวมาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตร สายต่อหลักดินสายสีเขียวก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ ส่วนสายลายออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมน ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้ Consumer Unit ไปหาอุปกรณ์กันนะครับ จุดต่อสายลายด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ ถ้าเราจะต่อใช้งานระบบแสงสว่าง จุดต่อสายลายด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral ถ้าเราจะต่อใช้งานระบบเต้ารับ จุดต่อสายลายด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ